15 ข้อคิดวิธีเล่นโซเชียลอย่างมีสติ 1. จำไว้เสมอว่าสิ่งที่คุณโพสต์จะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป 2. ใช้เพื่อหาความรู้ อย่าใช้เพื่อสอดรู้ อย่างแรกให้คุณอย่างหลังให้โทษ 3. อย่าเล่นเกินวันละ2 ชั่วโมง ชีวิตจริงอยู่นอกจอไม่ใช่อยู่ในจออย่าไปเสียเวลากับมันเยอะเกินไป 4. เว้นที่ว่างไว้ให้ความเห็นต่าง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น และจงยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง 5. โพสต์แชร์เม้นแบบตามน้ำ มีสิทธิ์กลายเป็นเครื่องมือในเกมข่าวลือ อ่านแหล่งที่มาให้ดีใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ไม่แน่ใจอย่าแชร์ต่อ อ่านแหล่งที่มาให้ดีใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ไม่แน่ใจอย่าแชร์ต่อ 6. แสดงความเห็นด้วยคำพูดที่สุภาพ มีเหตุผลเป็นคนพูดตรงไม่จำเป็นต้องก้าวร้าวหยาบคาย หรือสนุกกับการเป็นนักเลงคีย์บอร์ด 7. คิดทุกสิ่งที่โพสต์อย่าโพสต์ทุกสิ่งที่คิดแชร์โพสต์อะไรดีๆให้คนอ่าน ดีกว่าบ่นด่าให้เขาฟัง 8. บางครั้งพ่อแม่ควรปล่อยให้โลกโซเชียลเป็นโลกส่วนตัวของลูกๆต่อไปลูกๆก็เช่นกัน 9. เห็นใครหมดกำลังใจ เขียนข้อความดีๆ ให้กำลังใจส่งเสริมพลังงานดีๆ ให้กันดี 10. อย่าเถียงกันเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่อง ปรับความเข้าใจผ่านโซเชียล มีแต่พังกับพังเจอตัวเป็นๆเข้าท่ากว่า 11. อยู่ที่ไหนกับใครเมื่อไหร่ ไม่จำเป็นต้องบอกทุกครั้ง เพราะอาจจะนำอันตรายมาถึงตัวเราไม่รู้ว่า ใครหวังดีใครประสงค์ร้าย 12. เล่นกับลูกคุยกับแฟนอยู่กับพ่อแม่ อย่าเอาแต่เล่นมือถือ เพราะการพูดคุยจ้องมองก็ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี 13. อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครทุกคนมีเหตุปัจจัยในชีวิตที่แตกต่างกัน คนชมก็ตัวลอยคนด่าก็ทุกข์ใจห่างจากหน้าจอบ้างชีวิตอาจดีขึ้น หากเกิดความอิจฉาให้ระวังใจตนเองไม่ใช่ความผิดเขาผิดที่เราเข้าไปส่องชีวิตเขา 14. นักการเมืองและนักโฆษณามักเล่นโซเชียลด้วยสมองมากกว่าหัวใจ อ่านข่าวการเมืองเสพสื่อโฆษณา ต้องใช้วิจารณญาณมากเป็นพิเศษการเห็นบ่อยก็ทำให้เราไขว้เขวได้เหมือนกัน 15. มีบางคนกำลังจ้องมองคุณอยู่บางคนส่องเฉยๆแต่ไม่ได้แสดงความเห็น และมีบางคนกำลังเสียดสีคุณผ่านคำคมต่างๆ ดอกไม้ในโซเชียลไม่มีกลิ่นหอม ท้องฟ้าที่สวยงามจะสวยก็ต่อเมื่อเราเห็นด้วยตาเปล่า ไม่ใช่การมองภาพหน้าจอ น่าเสียดายมากถ้าเรามัวแต่จมอยู่กับโทรศัพท์ทั้งวัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราผ่านโซเชียลนี้ด้วยขอบคุณค่ะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ